ห้าห้าสิบ
เจ็ดสิบ
แต่พุ่ง
แปดสิบ แปดสิบ สามห้า ครับ
ที่หวานข้าวนะคะ
ร้อยสิบห้าบาท
ร้อยสิบห้า
จ้ะ
ซาลาเปาขาย
ซาลาเปาสิบห้าบาท
เอาซาลาเปาไส้หมู
ร้อยสามสิบ ศิลาก็มีนะศิลา อ๋อ สี่เก้าสิบ ร้อยสี่สิบบาท
แต่มันมีเต็มทอด แต่ข้ามีอีกสองอัน
ยี่สิบบาท สิบร้อยหกสิบ ทองแปดร้อยสี่สิบ จ้ะ น้ำตาล น้ำตาลสิบบาท ข้างหลังก็มีนะที่ลาวก็มี
เอาออกได้ไหม ตาลเหรอ ตาล
สามสิบบาท
อันนี้
ถุงละยี่ห้าละห้าบาทน้ำหอม
อันนี้มัน
จ้ะ มันแหละปลาตะโก้
ใหญ่ๆอ่ะ แกง
ฮัลโหลซามาแกง ปลาร้าสับก็มีอร่อยนะสามสิบบาท
เอา ไม่กิน
ร้อยสี่สิบ
ขนมจีนขนมจีน
จีนหมดแล้ว
ด้วยหมดแล้ว
จ้ะ หมดแล้ว
แล้วไม่เป็นไร
ค่อยพูดก็มีอันนั้นซามาแกงซามา
แกงสามห้าหมด
จ้ะ วุ้น
มีห่อหมก
ห่อหมกก็หมด
หมดว่า
วิชายี่ห้าบาท จ้ะ
อันนี้อันละสิบเหรอ
จ้ะ สองร้อยพอดี
เน้นหวาน
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
ในนี้มีอะไร
อันนั้นเป็นของซอสหมูปลาไก่กุ้งหมึก
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นมีไหม
ลูกชิ้นไส้กรอก
ไอ้อะไรนะไอ้ ทอดมันอ่ะ
ทอดมัน
ทอดมันมี
ทอดมันห้าสิบบาท จ้า